She fine. That's fact. She in her own lane, no, she nothing like them other types. She likes his line so smooth you could cut him with a butter knife. So it's message on message, betting her presence like heaven, hoping that she feel the same. Strong 10, light 11, blessed my retina's getting excited to call you baby. But I feel
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่channel ของ FIRMILY นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเฟิร์มจะมาทำคลิปย้อมผมด้วยตัวเอง เปลี่ยนสีผมด้วยตัวเอง ถ้าดูจากสีผมของเฟิร์มอะเฟิร์มไม่ได้ทำสีผมมาประมาณแบบ เป็นปีได้แล้วตั้งแต่โควิดรอบแรกอะผมมันก็จะเป็นแบบนี้เลย ข้างบนเป็นซูชิและเนี่ยทุกคนเห็นปะข้างบนเป็นซูชิและเป็นสีแบบสีดำหมดแล้ว แล้วก็แบบผมที่ย้อมจริงๆอะคือสีลงมาอยู่ตรงนี้แล้วทุกคนเป็นสีน้ำตาลอย่างเงี้ยค่ะ เป็นสีน้ำตาลออกแดงๆนิดนึง ครั้งล่าสุดนะคะ ทุกคนที่เฟิร์มย้อมสีผมก็จะออกเป็นสีประมาณเทา หม่นหม่นเขียวนิดนึงเป็นบลอนด์หม่นหม่นอะทุกคนตอนนั้นทำที่ร้านแถวบ้าน ใช้เงินไปประมาณ 1,500มั้งกัดแค่รอบเดียวอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นอะไม่รู้วิธีการแบบดูแลรักษาสีผมให้มันอยู่สีนั้นไปตลอด พอเราทำสีผมไปได้1อาทิตย์เราก็สระผมแบบ 2-3 วันครั้งนี้ใช่ไหมมันกลายเป็นว่าผมเราอะกลายเป็นสีทองแบบทองเหลืองเลยทุกคนจนเราเหมือนเข็ดในการทำสีผมที่แบบเป็นสีบลอนด์สีหม่นสีอะไรก็ตามที่เราจะต้องกัดสีผมอะตอนนั้นก็เลยแบบ fail มากรู้สึกแบบเสีย self มากๆที่ต้องหัวทองไปทำงานในทุกๆวันอะทุกคนก็เลยย้อมสีน้ำตาลเข้มทับเลย ตอนนั้นก็กลายเป็นผมดำไปช่วงหนึ่งเลย แล้วก็มันก็ค่อยๆหลุดหลุดหลุดออกมาจนเป็นสีนี้แหละทุกคนจริงๆสีนะคือไม่ได้โกรกเพิ่มเลยไม่ได้ย้อมเพิ่มเลย แต่ว่าเป็นสีที่ได้จากการเราเอาสีน้ำตาลเข้มมาลงทับหัวสีบลอนด์ของเราไปในช่วงนั้น แล้วมันก็หลุดหลุดหลุดออกมาเป็นช่วงอย่างนี้เนาะ วันนี้ก็เลยเป็นฤกษ์งามยามดีในการย้อมสีผมอีกครั้งหนึ่งของเฟิร์มนะคะ โดยครั้งนี้จะย้อมด้วยตัวเองเป็นแชมพูยี่ห้อนี้เลยทุกคน นี่ที่มันกำลังแบบยอดฮิตในช่วงนี้เลยเนาะนี่ ก็คือเฟิร์มอาจจะย้อมเป็นสีนี้เหมือนพี่จีซูอันนี้เลยนะคะ แต่ว่าคือผมเฟิร์มอ่ะมันจะทุกคนจะเห็นว่ามันค่อนข้างเข้มเนาะก็เลยทางแบรนด์อ่ะเขามีแบบนี้ด้วยเป็น primer ในการลงก่อนเพื่อที่จะทำให้ผมสว่างขึ้น ปรับให้ผมสว่างขึ้น จากนั้นก็ลงตัวนี้ตามก็จะได้สีที่ใกล้เคียงกับพี่จีซูมากที่สุดนะคะทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้เฟิร์มจะเริ่มที่ลง primer ก่อนเลยกับผมนะคะ ก็เขาบอกว่าทิ้งไว้ได้2แบบแบบ 20 นาทีหรือ 30 นาทีก็ได้นะ มันก็จะได้แบบนี้เลย 20 นาทีสีผมก็จะออกเป็นประมาณนี้ค่ะ ส่วนใครที่ผมเข้มหน่อยหรืออยากได้ผมพื้นผมที่สว่างขึ้น เพื่อที่จะลงสีเนี้ยให้มันติดขึ้น ก็ลงเป็น 30 นาทีได้นะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันว่า ผมของเฟิร์มนั้นจะเปลี่ยนเป็นสีที่สว่างขึ้นได้มากแค่ไหนเมื่อลง primer ของตัวแบรนด์นะคะ ที่ในกล่องเขามีให้มานะก็จะมีขวดตัวนี้ เอาไว้ผสมโฟม เซรั่มมาให้ นี่เป็นเซรั่ม1ซองนะคะ นี่แล้วก็มีอันนี้เป็นครีม foam color อีก1ซองนะแล้วก็มีตัวนี้ foam color อีก1ซองเหมือนกัน ก็จะมีมาให้แบบ2อัน แล้วก็ผสม2อันนี้ลงไปในขวด อันนี้เนาะแล้วก็คนคนคนแล้วก็มีคู่มือมาให้ด้วยนะคะ วิธีการใช้วิธีการ test ต่างๆเนาะแล้วก็มีที่คลุมไหล่มาให้ด้วย1อัน เพื่อกันเสื้อผ้าเลอะเนาะแล้วก็มีถุงมือค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าเนาะไป แล้วก็ก่อนที่ทุกคนจะลงสีผมนะคะ คือเฟิร์มจะใช้วัสลีนในการป้ายแบบขอบผมอย่างเงี้ยตลอดเลย ตรงขอบขอบผมเพื่อเวลาที่เราเช็ดอะค่ะ มันจะได้แบบเช็ดออกได้ง่ายขึ้นเนาะ คือตอนเด็กๆอะตอนเริ่มย้อมผมครั้งแรกใหม่ๆ ตอนสมัยมัธยมแบบปิดเทอมจะต้องแบบหาการแบบย้อมผมทำอะย้อมครั้งแรกเราแบบไม่รู้ไงว่าจะต้องแบบทำอะไรบ้างอะไรเงี้ย สีผมนี่คือแบบติดตรงเนี้ย ติดรอบๆโคนผมตรงเนี้ยแล้วแบบน่าเกลียดมากเหมือนลิงเลยอะตอนนั้นอะแล้วย้อมสีแบบสีทองทองน้ำตาลน้ำตาลแดงๆเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย ก็เรียนรู้แล้วก็จำและนำไปใช้นะคะ ก็ได้วิธีนี้มา พอครั้งต่อไปที่จะทำก็เลยลอง search หาวิธีดูว่าทำยังไงให้สีไม่ติดเนาะ ก็เลยเจอว่าอ๋อจะต้องทาวัสลีนหรือทาอะไรก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันดับแรกก็คือผสมทั้งสองสีนี้ลงไปในกระปุกตอนแรกที่เราโชว์ให้ดูนะคะ ช่างแกะยากเหลือเกิน เลย มีสองใส่ลงไป พอเราปิดฝาเสร็จแล้วนะคะ เขาก็บอกว่าให้เราหมุนขวดไปเลย 20 รอบก็ 1 2 3 4 5 6 7 8ขั้นตอนต่อไปนะคะ ทุกคนก็แบ่งผมตามที่เราแบบสะดวกเลยนะคะ เราถนัดแบบไหนก็คือแบ่ง ตามนั้นได้เลย ของเฟิร์มก็จะแบ่งอย่างเงี้ยแหละค่ะ ตามสไตล์ก็คือ บนล่างบนล่างแบ่งครึ่งลงมาเรื่อยๆเหมือนตอนเราม้วนผมเนาะ แล้วก็แบ่งครึ่งออกมาอีกทีแบบนี้เลย นี่ครับ แล้วเฟิร์มเป็นคนผมหนาด้วยทุกคนยังไม่รู้เลยว่าซื้อมากล่องนึงเนี่ยจะพอไหม แต่คิดว่าน่าจะพอนะ เพราะว่าแบรนด์นี้หลายๆคนที่แบบเขารีวิวกันเขาก็บอกว่า แบรนด์นี้ฟองเยอะ โอ้เยอะจริงทุกคน โฟมเยอะมาก นี่กดมา3ปั๊ม งั้นรอบนี้2ปั๊มพอ ฝั่งนี้
She fine. She in her own lane, no, she nothing like them other types. She likes.
ทุกคนคะ คือตอนนี้เฟิร์มลงโฟมไปทั่วหัวแล้วนะคะ ทุกชั้นแล้วของผมนะ แต่ว่าโฟมยังไม่หมดเลยทุกคน คือเยอะจริงๆ ปกติอะเฟิร์มอะเวลาย้อมผมอะผมยาวประมาณเนี้ย1กล่องอะไม่เคยพอเลยค่ะทุกคน อันนี้คือยังเหลืออยู่ แล้วก็แบบปั๊มอัดปั๊มอัดไปเรื่อยๆให้สีมันแบบ เข้าถึงทุกอนูของเส้นผมบนหัวของเรานะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เฟิร์มก็ชโลม ตัว primer ตัวนี้นะคะ จนทั่วหัวและคือบอกเลยว่าคนผมเยอะอ่ะก็ไม่ต้องกังวลว่าขวดเดียวไม่พอเหมือนแบรนด์อื่นๆนะคะ คือแบรนด์เนี้ย confirm เลยว่าโฟมเยอะมากๆ เฟิร์มอะค่ะเป็นคนหนึ่งที่ผมเยอะมาก แล้วไม่เคยใช้แบรนด์ไหนแค่ ขวดเดียวเลย ทุกแบรนด์จะต้องแบบเบิ้ล2ขวดตลอดถ้าอยากให้สีสม่ำเสมอ ก็เดี๋ยวทิ้งไว้ 30 นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเฟิร์มไปล้างออกแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะ ว่า 30 นาทีแล้ว สีผมนั้นจะเปลี่ยนไปได้แค่ไหนเนาะระหว่าง2สีนี้นะ นี่นะคะทุกคนหลังจากเฟิร์มลง primer ตัวนี้ไปแล้วสีผมก็คือได้มาประมาณนี้เลยนะคะ สีจะเหมือนคนโกรกผม ด้วยน้ำยาย้อมผมที่เป็นสีน้ำตาลนะทุกคนมันจะไม่ได้สว่างมากเนาะเพราะว่าพื้นผมเราเป็นสีดำส่วนปลายก็คือ ตามสภาพตามระเบียบค่ะทุกคนก็จะสีสว่างกว่า เพราะว่าปลายของเฟิร์มนั้นนะตอนแรกก็คือเป็นสีออกแบบน้ำตาลทองทองอยู่แล้วเนาะมันก็เลยได้สีนี้นี่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูสีใกล้ๆปลายผมก็จะเป็นสีประมาณนี้เลยนะคะทุกคนหลังจากที่ย้อมตัว primer ของทางแบรนด์แล้วนะคะ มันก็จะมีแบบออกแดงๆมากตรงไหนที่ผมอ่อนอยู่แล้ว มันก็จะออกไปทางแบบทองไปเลยนะคะ ทุกคนส่วนโคนผมข้างบนก็คือ เหมือนเดิมค่ะ เป็นสีน้ำตาลเข้มๆนะคะสรุปก็คือตัว primer ตัวนี้เอาไว้ปรับสภาพผมให้มันสว่างขึ้นจากเดิมจากที่ผมเราเป็นสีเข้มเนาะเพื่อที่ว่าเราจะได้ย้อมสีอื่นๆของทางแบรนด์เขานั้นได้สีที่ใกล้เคียงกับปกมากขึ้นนะคะทุกคน ก็คือใครหวังว่า primer จะทำให้ผมสว่างขึ้นเหมือนการกัดสีผมอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่นะคะ primer จะเป็นแค่ตัวที่จะมาปรับสีผมของเราให้สว่างขึ้นเท่านั้นนะคะทุกคน ถ้าเกิดใครอยากได้ผมโทนสว่างไปจนถึงเกือบขาวเลยค่ะ แนะนำให้ใช้น้ำยากัดสีผมนะคะ ก็ไม่รอช้ากันเลยนะคะ เดี๋ยวไปโกกตัวสีนี้กัน ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากที่เฟิร์มย้อมแล้วสีจะออกมาเป็นแบบไหนเนาะ ตอนนี้นะคะก็พร้อมที่จะลงสีชมพูกันแล้วค่ะทุกคน นี่ทุกคนถ้าเกิดสังเกตนะในกระปุกเนี้ยมันจะกลายเป็นน้ำสีออกแบบ ชมพูชมพูนิดนึงแล้วอะ เนี่ยเห็นไหมทุกคนมองเห็นไหมน้ำจะออกเป็นสีชมพูแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าผมเราจะ ออกสีมากแค่ไหนนะคะงั้นก็ไปเริ่มกันเลย
She fine. She in her own lane, no, she nothing like them other types. She
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เฟิร์มก็ย้อมสีชมพูจนทั่วหัวแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะทิ้งไว้ 30 นาทีเหมือนเดิม แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าสีจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะ ชนะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะทุกคนหลังจากที่เราย้อมสีชมพูแบบพี่จีซูไปนะคะ ก็คือผลปรากฏออกมาว่าสีมันไม่ได้ชมพูแบบที่เราคิดนะคะ แม้ว่าจะลง primer ของทางแบรนด์แล้วก็ตามเนาะมันจะออกเป็นแบบน้ำตาลแดงๆส้มๆซะมากกว่า ก็แต่ว่าถามว่าสีมันน่าเกลียดมากไหมอันนี้ก็เราว่ามันก็ไม่ได้น่าเกลียดมากนะ มันก็ออกไปทางแบบน้ำตาลแดงอะไรแบบนี้มากกว่านะคะ แต่ว่าเดี๋ยวให้ดูสีผมใกล้ๆนะคะ นี่เลยอันนี้ปลายผมก็จะเป็นสีแบบประมาณนี้นะคะ มันเฟิร์มแนะนำเลยนะว่าถ้าใครอะค่ะอยากได้สีที่ เหมือนหน้าปกกล่องเลยอย่างเงี้ยแนะนำให้กัดสีไปแบบทางบลอนด์หรือว่าโทนสว่างไปเลยนะ ถึงจะได้สีนั้นนะคะ อันนี้ก็ตามสภาพนะคะ ไม่ได้กัดสีผมก็จะได้แบบนี้ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้รู้สึกเปลี่ยนไปมากๆคือมันขับผิวเรามากๆ ตอนนี้รู้สึกว่าผิวตัวเองสว่างกว่าตอนที่โกกผมสีน้ำตาลอีกนะคะ ก็งบประมาณในการทำผมครั้งนี้นะคะ ก็อยู่ประมาณไม่เกิน 600 บาทนะคะ เดี๋ยวเฟิร์มจะใส่ลิงก์ไว้ใน description เนาะช่องทางในการไปช็อปนะคะ เฟิร์มซื้อมาจาก Shopee เหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน ก็จบไปแล้วนะคะกับคลิปย้อมผมด้วยตัวเองด้วยงบประมาณไม่เกิน 600 บาทนะคะ ก็ใครดูมาจนถึงตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe คอมเมนต์ ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้เฟิร์มเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบา
She fine.
ย
She in her own lane, no, she nothing like them other types. She likes his line so smooth you could cut him with a butter knife. So it's message on message, betting her presence like heaven, hoping that she feel the same. Strong 10 light 11, blessed my retina's getting excited to call you baby.